สวัสดีครับ พี่น้องทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะครับ อันนี้ผมขี่รถผ่านทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ ขี่รถผ่านทงไฮ่ทงนา ก็เลยถือโอกาสว่าไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปไว้สำหรับเพื่อจะได้โพสต์ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้ทงนาเนาะครับเนาะ ทงนา แต่ว่าเป็นตาภูมิใจทงนาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มีถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ นี่กลางทงคักๆ เลยนี่ครับ ผมถ่ายให้เบิ่งได้รอบรอบหม่องผมยืนอยู่เนี่ย มีแต่ทงไฮ่ทงนาแน่นอนล่ะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ผู้ที่ติดตามคลิปทั้ง YouTube ทั้งช่อง YouTube ทั้งพี่น้องทั้งฝั่งลาวนะครับ ให้เบิ่งทงนาของประเทศไทยเด้อครับเด้อ เบิ่งทงนาของประเทศไทย ที่ว่าพี่น้องฝั่งลาวนี่ให้เปิดตาเปิดใจ เบิ่งว่าประเทศไทยนี่เป็นจั่งใดครับ อันนี้ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือทงนา ทงนาแด่ๆ เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ตามทงไฮ่ทงนากระท่อมห่างไฮ่ห่างนาเขานี่ลวดหนาม ปลูกข้าวโพดกิน แล้วก็อยู่กลางทงไฮ่ทงนาแบบนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง แต่ที่ผมถ่ายอยู่ให้เบิ่งทงนานี่ก็ให้ฮู้จักว่าเป็นทงนาอีหลีนะครับเนาะ เบิ่งดูทงนา แล้วทางไปนาเด้อครับ ทางไปนานี่บ่แม่นทางเข้าเมืองปากเซ บ่แม่นทางเข้าเมืองสะหวันนะเขต บ่แม่นทางเข้าเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เด้อครับ นี่คือทางทงนาของประเทศไทยเด้อครับเด้อ ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ให้กับพี่น้องฝั่งซ้าย พี่น้องทาง สปป.ลาว ผู้ที่ดูถูกประเทศไทยนั่นนะ ให้เบิ่งซะก่อน ผมเบิ่งข่าวของนครหลวงเวียงจันทน์น่ะ น้ำท่วมเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นหม่องเอิงเทิงเอิงเถียงอยู่ คือจั่งอีหยังนี่ล่ะ ขาดด้อยการพัฒนาครับ แต่ว่าเบิ่งประเทศไทยซะก่อน ฉะนั้นผู้ที่หวังว่าจะให้ประเทศไทยฮุบไปอยู่อันกับลาวกับไทยน่ะเป็นประเทศเดียวกัน ปกครองกันเดียวกัน บ่ต้องดอกเนาะครับเนาะ เอาไว้จั่งซั้นล่ะ ให้เขาได้เปิดหูเปิดตา หรือว่ากบอยู่ในกะลาส่ำนั้นซะก่อน อันนี้ผมเว้าสำหรับผู้ที่ดูถูกประเทศไทย ดูหมิ่นดูแคลนของประเทศไทยนะครับเนาะ อย่าเบิ่งดูป่าไม้ต้นไม้ต้นไหลป่ายูคา อุดมสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ของเพิ่นนะครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ถนนคอนกรีต ถนนเทคอนกรีตอย่างดี ขนาดมานายังต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยครับ ครับ บ่แม่นจักรยาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ต้องไปเป็นหลุมเป็นบ่อ บ่ต้องไปย้านน้ำท่วมยามหยังนะครับ อันนี้ผมให้เบิ่งถนน สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2-3 นาทีเฮานะครับ ก็เพื่อว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พี่น้องทาง สปป.ลาวได้เบิ่งว่าประเทศไทยนะ ทางลงไปนาซื่อๆ นะครับ ทางลงไปนาซื่อๆ ให้ว่าซั่น ย้ำหม่องนี้ละโลด ฉะนั้นอย่าดูถูกประเทศไทยให้มากนะครับ ให้เปิดหูเปิดตาให้เบิ่งให้มันฮู้แจ้งเห็นจริงนะครับ บ่แม่นนครหลวงเวียงจันทน์ที่ประชุมกลุ่มอาเซียนอยู่แล้ว ยังบ่พัฒนาอีหยังเลยนะครับ ให้เบิ่งซะก่อนจักหน่อยนี่ เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดจั่งค่อยไปว่ากันอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับผู้ที่กำลังคิดว่าประเทศไทยด้อยพัฒนา สู้ประเทศไทยบ่ได้ดอก อันใดก็ได้เนาะครับเนาะ อย่าไปดราม่า อย่าไปว่า อันนี้ผมขี่รถมานี่ เบิ่ง แต่เบิ่งถนนหนทางของทางไปนาเด้ครับ แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตลอดรอดฝั่ง นั่นบ่มีหมู่บ้านแม้แต่น้อย พู้นหมู่บ้านอยู่ไสบุ อันนี้ทุ่งนาเด้ครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งดูบัดนี้ มันเป็นจั่งใด เบิ่งแล้วก็ข้อคิดพิจารณาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ล่ะเนาะครับเนาะ จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับ